เสื้อ เสื้อของทีมแดนเซอร์เพราะว่า แม่คิงเงินสั่งเพราะว่าส่งไปให้บอสดูแล้วทีนี้บอสบอกว่าสั่งมาให้แบบ ทีมแดนเซอร์หน่อยครับอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะมีหลายเซตเลยนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบเอาไว้ใส่แบบคอนเสิร์ตเนาะ คอนเสิร์ตข้างนอกอันนี้ก็จะเป็น เซตสีนี้นะคะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็ถึงที่โรงละครเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องขาที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นพี่น้อง ตอนนี้ก็มาตั้ง โต๊ะจุดทำงานแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ขึ้นฉากวันนี้เลยนะคะพี่น้องขึ้นฉากที่แบบคนมาแต่ ยโสธรพี่น้อง เพราะว่าเรามารถสองคันมีรถหกล้อ ใหญ่คันหนึ่งพี่น้อง ขนฉากหลายเติบ และก็อุปกรณ์ต่างๆที่จะเอามาใช้ในการแสดงนะคะ เพราะว่าวันนี้ต้อง set up ให้ให้เสร็จเลย ตอนนี้ทีมเวทีนะคะ โดยน้องอัมมี่นะคะ น้องอัมมี่ก็มาถึงเรียบร้อยแล้ว ก็รอว่าฉากจะเป็นแบบไหน แล้วก็เดี๋ยวเราจะช่วยกันขึ้นฉากวันนี้ให้เสร็จเลยนะคะ แล้วก็ ที่เหลือยังไงเผื่อมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะ มาแบบเก็บรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าวันนี้ก็เดี๋ยวรอ รถขนฉากนะคะ ไม่คือมีอะไรมาบ้างวันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นถุงอุปกรณ์พี่น้องถุงอุปกรณ์ซื้อใหม่หมดเลยนะคะแม็กเย็บแล้วก็อันนี้จะเป็นสีทอง สีทองคือเรายัง ต้องเก็บรายละเอียดในในส่วนของงานด้วยนะคะเพราะว่า ช่วงของบันไดต่างๆที่เราแบบว่าทำมาเราลองพื้นสีมาแค่นั้นแต่ว่าเราประกอบเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีการแบบระบายสีระบายสี ตรงแบบ ตรง รั้วบันไดอะไรเงี้ยค่ะให้มันเป็นสีทองเนาะแล้วก็วันนี้นะคะพี่น้องเบิงพี่น้องเบิงอันนี้เป็นเสื้อ เสื้อของทีมแดนเซอร์เพราะว่า แม่คิงเงินสั่งเพราะว่าส่งไปให้บอสดูแล้วทีนี้บอสบอกว่าสั่งมาให้แบบ ทีมแดนเซอร์หน่อยครับอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะมีหลายเซตเลยนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบเอาไว้ใส่แบบคอนเสิร์ตเนาะ คอนเสิร์ตข้างนอกอันนี้ก็จะเป็น เซตสีนี้นะคะพี่น้องเซตสีนี้ก็เป็นแบบแนวแบบเท่ๆเป็นสไตล์แบบเสื้อกล้ามซะส่วนใหญ่หน่อย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ เซต สีน้ำเงิน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเสื้อกล้ามเสื้อกล้ามเซตสีดำ เสื้อกล้ามเซตสีดำ นี่นี่หลายสี เซตสี เซตสีส้มแต่มี เซตสีขาว เซตสีขาว เยอะมากเลยนะคะเซตสีขาวก็มีนะคะ แล้วก็ หวานหวานก็มี พี่น้อง เป็นเสื้อนะคะ เอาไว้ให้แบบน้องๆใส่ออกคอนเสิร์ตเพราะว่าบอสก็แบบให้แม่คิงสั่งให้นะคะพอดีของมาถึงที่บ้านก็เอามาให้ทางทีมแดนเซอร์ของเราได้แบบเอาไว้ใส่เปลี่ยนในการออกคอนเสิร์ตซึ่งก็ น้องจะใส่ช่วงไหนตอนไหนก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือซื้อมาแบบว่า support แล้วก็สำรองให้นะคะพี่น้อง ก็เดี๋ยวเราจะทำการขนฉากตอนนี้ในทิ้งมหันแล้วก็ให้เห็นบรรยากาศของโรงละคร ในการ set up ในส่วนของเวทีเครื่องเสียงแล้วก็ทีมจอนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลงไว้แค่นี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจใครจะเข้ากลุ่มนะคะ ก็เดี๋ยว คลิกลิงก์นะคะ หรือว่าไปที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะ แล้วก็ทักไปที่ inbox นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเข้าไปรอในกลุ่มนะคะ รับชมได้ตลอดชีพนะจ๊ะ